ขันเงิน ขันเงิน เจ้าจะออกไปนากับข้าไหม อันนี้ก็อยากจะแย่งซีนของเขานะ ถุงเงิน ปอกทำไมแน่นจังเนี่ย ปอกคอเนี่ย ไอ้ขันเงิน ไอ้ขันเงินเอ้ย ไอ้ขันเงิน นั่น มันเป็นจังสั้น เวลาถามเนี่ย ไปนาด้วยไหม หึไปไหม อ่าไอ้ห่า ไอ้ห่า ขันเงิน ไอ้ขันเงิน เอา หยอกกันกับแม่ง ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกเช้าใหม่ๆอากาศเย็นสบายดีนะครับ แมว สัตว์ เขากะสดชื่นครับ เขาสดชื่น เพราะว่าอากาศมันบ่ร้อน อากาศมันพอดี อากาศมันเย็น อากาศเป็นตานอนเว้นนะครับ แล้วเขาก็มีความสุขหลายกว่าคนดีครับ เพราะว่าบ่จำเป็นต้องปิดปากใส่แมสนะครับ อยากไปใส่มาใส่เขาก็บ่ได้ถือกักตัวพี่น้อง มันเป็นจังสันเด้ ถุงทองไปไหนอีกล่ะ ถุงทอง ถุงทอง ถุงทองแล้วถุงทองเร็ว แล้วจอยพี่น้องครับ อีนางนั่นบ่มีทางสิเจอดอกยามนี่ พ่อแน่ตั้งแต่ยามกินครับ มันเป็นจังซั่น แมวหมานิสัยต่างกัน แต่ละตัวนิสัยต่างกัน อีนางนี่ แม่ของหมอนี่ พอเว้าหูเรื่องอยู่ แต่อีนางนั่นจักไปทางไหน หรือว่ามันไปเฟียไอ้ลามเมก็ไม่รู้หยอกแม่กัดแม่จักน้อยแม่ก็กัด ครับพี่น้องครับเห็นโทรศัพท์แม่บ้านเพิ่นว่างไว้ก็เลย หยิบมาเปิดกล้องถ่ายคลิปให้เพิ่นซื่อๆคลิปนี่ลงที่ช่องนาน ของ ทำด้วยใจรักของแม่เนื้อครับพี่น้องคุณเนื้อ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคน ความเจ็บจะสะได้ความไข้จะสมี ไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ ว่าแล้วว่า หยอกกันไปหยอกกันมา มันสิ ขัดกันนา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 นมันเป็นจังซั่น นานอีนี่ก็บ่ฮู้จักลูกเด้ มักนี่ก็บ่ฮู้จักแม่เด้นี่ กำลังย่องสูว่าสูฮู้จักความเอาไปมามันก็บ่ฮู้จักความอีหลีตัวนี้ โอ้ยเนาะตีจักบาดนี่แน่ นี่แน่ อย่าทะเลาะวิวาทกัน